นิยายเสียง เรื่อง ชายเจ้าชู้ โดยณกุณช์ ก่อนไปฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือนกันด้วยนะคะ บทที่ ยี่สิบสี่ ติดฝน ขณะที่ลมฟ้าลมฝนพัดลงมาอย่างหนัก พร้อมด้วยเสียงฟ้าร้องดังกึกก้อง เสียจนรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนเข้ามาในรถ ขณะที่กำลังวิ่งอยู่บนท้องถนน ฝนอะไรจะตกหนักขนาดนี้วะ ชายร่างสูงบ่นพึมพำ เขาพยายามขับรถไปให้ถึงบ้านของเพื่อนรัก คนในหมู่บ้านต่างเข้าบ้านตัวเองเรียบร้อยแล้ว มีเพียงแสงไฟสลัวๆจากภายในบ้านที่รู้ว่ามีคนอยู่ ใช่สินะ เวลาฝนตกหนักอย่างนี้ ใครจะอยากออกมาข้างนอกบ้านกันล่ะ รณภพคิด ขณะที่ไม่กี่นาที รถของเขาก็ใกล้ถึงบ้าน ใกล้จนเห็นประตูรั้วบ้านที่ถูกปิดสนิทไว้ อาทิตย์เตรียมตัวหยุดรถเพื่อลงไปเปิดประตูรั้วบ้าน หากชายหนุ่มทั้งสองก็ถึงกับอึ้งมองหน้ากันไปมา เพราะประตูรั้วบ้านที่เห็นปิดสนิทอยู่ตรงหน้า บัดนี้เปิดกว้างทั้งสองบาน เพียงพอให้รถสามารถวิ่งผ่านเข้าไปในรั้วบ้านได้อย่างสบาย อาทิตย์กลืนน้ำลายเอื้อกใหญ่ ขณะที่เพื่อนสนิทนั่งหน้าถอดสี แต่มันก็ไม่มีทางเลือกสินะ ยังไงพายุฝนหนักขนาดนี้ ก็ต้องเข้าไปหลบฝนในบ้านของรณภพอยู่ดี จะเปลี่ยนใจอย่างไรก็ไม่ทันเสียแล้ว เพราะฝนดันตกลงมาหนักเสียยิ่งกว่าเดิม คิดดูอีกที อาจจะดีก็ได้นะ ที่มาหลบฝนอยู่ที่บ้านเช่านี้ อาทิตย์คิด มิงนั่งเงียบอยู่ภายในรถ โดยที่ชายหนุ่มทั้งสองไม่ทันได้สังเกตว่าเป็นเช่นไร รู้เพียงว่าเขาไม่อยากให้มิงตกใจ เลยเลือกที่จะไม่พูดถึงเรื่องแปลกๆ เมื่อรถจอดเทียบตรงประตูบ้านเรียบร้อย ทั้งสามคนรีบลงจากรถเพื่อเข้าบ้าน ทว่าชายหนุ่มทั้งสอง ยืนมองรั้วประตูบ้านที่เพิ่งเปิดเองเมื่อสักครู่ให้เขาเข้ามา ก่อนที่อาทิตย์จะถอนหายใจดังๆแล้วพูดว่า เป็นกูสินะที่ต้องไปปิดรั้วบ้าน อาทิตย์หัวเราะแก้เก้อ ทั้งๆที่ในใจยังหวาดหวาด ยังไม่ทันที่เขาจะก้าวไป รั้วบ้านที่เปิดค้างอยู่นั้นก็ปิดเองเสียงดังปัง ทำให้ทั้งสองคนมองหน้ากันอีกครั้งหนึ่ง ชิบหายแล้ว อาทิตย์อุทานด้วยความตกใจ มิงว่าเมื่อกี้คงลมแรงนะคะ เลยพัดประตูบ้านให้ปิด มิงพูดให้สองหนุ่มคลายความกังวล เพราะสังเกตเห็นสีหน้าชัดว่ากลัว อ๋อครับ ผมว่าเข้าบ้านดีกว่าครับ ขืนยืนอยู่ตรงนี้เปียกกันหมดแน่ๆ ดูท่าทางแล้วฝนจะไม่หยุดตกง่ายๆเสียด้วย มีแต่ตกหนักขึ้นเรื่อยๆ รณภพพูดตัดบท พร้อมกับไขกุญแจให้ทุกคนเข้าไปหลบฝนในบ้าน เฮ้อ โล่งอก อาทิตย์พูดออกมา พร้อมกับทีท่าหายใจโล่งอกที่ได้เข้ามาพักในบ้าน พ้นจากเรื่องแปลกๆและพายุฝน เขาเลยนั่งบนโซฟาเอกเขนกไม่เกรงใจเจ้าของบ้าน คุณมิ้ง เชิญตามสบายเลยนะครับ รณภพบอก ขอบคุณค่ะ บ้านคุณภพนี่น่าอยู่จริงๆเลยนะคะ ดูอบอุ่นดีจัง มิ้งบอกพร้อมกับมองไปรอบๆบ้าน อันที่จริงเป็นบ้านเช่าครับ พอดีคอนโดของผมกำลังรีโนเวทอยู่ ถ้าเรียบร้อย ผมก็จะย้ายไปอยู่คอนโดแล้วล่ะครับ เขาบอกด้วยรอยยิ้ม ขณะที่สีหน้าของมิ้ง จากที่ยิ้มแย้มยินดี จู่ๆก็หน้าบึ้งลงอย่างไม่มีเหตุผล คุณภพไม่ชอบบ้านหลังนี้หรอคะ มิ้งถามด้วยน้ำเสียงที่เข้มขึ้น จนเขาและอาทิตย์ต่างมองหน้ากันด้วยความแปลกใจ ไม่ใช่ไม่ชอบครับ แต่บ้านหลังนี้ผมเช่าอยู่ไม่นาน ประเดี๋ยวผมก็ต้องย้ายออก เขาตอบ แล้วเขาก็ไม่เข้าใจเหตุผลที่ทำไมมิ้งถึงถามเรื่องนี้ แต่มิ้งว่ามิ้งชอบบ้านหลังนี้นะคะ ชอบมากด้วย เห็นครั้งแรก มิ้งก็ชอบเลย เธอบอกขณะที่น้ำเสียงยังเย็นกระด้าง และเดินไปรอบๆบ้าน ผมว่าถ้าคุณมิ้งอยากจะอยู่ ก็เช่าต่อไอ้ภพได้นะครับ อีกไม่นานไอ้ภพมันก็ย้ายออกแล้ว ถ้าคุณมิ้งจะเช่าต่อ ไปบอกเจเจ้าของบ้านเช่าไว้ก่อนก็น่าจะไม่มีปัญหา และที่สำคัญนะครับ ราคาเช่าบ้านหลังนี้ก็ถูกมากๆ ถ้าเปรียบเทียบกับขนาดบ้านเช่าที่หลังใหญ่ขนาดนี้ อาทิตย์บอกด้วยความยินดี มิ้งถามคุณภพค่ะ คุณภพไม่ชอบบ้านเช่าหลังนี้หรอคะ มิ้งเสียงเข้มขึ้นอีก ใบหน้าเย็นชา พร้อมกับค่อยๆเดินเข้ามาใกล้รณภพ ขณะที่แสงสว่างจากไฟในบ้านนั้น ติดติดดับดับตลอดเวลา จนอาทิตย์ขนลุกซู่ไปทั้งตัว ก่อนจะมองไปรอบๆบ้าน พลันสายตาก็ไปสะดุดกับมิ้งที่กำลังเดินเข้าไปหารณภพด้วยท่าทีแปลกๆ รณภพอึ้งกับทีท่าที่เปลี่ยนไปของหญิงสาว เลยทำให้เขาไม่ได้ตอบในทันที กลับถามคำถามกลับด้วยความงุนงงว่า คุณมิงเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่สบายหรอ แล้วการที่ผมชอบหรือไม่ชอบบ้านหลังนี้เกี่ยวอะไรด้วย เพราะมันเป็นเพียงแค่บ้านเช่า เกี่ยวค่ะ เกี่ยวมาก เพราะบ้านเช่าหลังนี้เป็นบ้านที่ฉันรักมาก ในจิตสุดท้ายของชีวิต ฉันถึงได้อยากรู้ว่าคนที่ฉันรักจะชอบในบ้านหลังนี้ด้วยหรือไม่ น้ำเสียงนั้นเข้มแตกต่างจากเดิม สายตาของหญิงสาวไม่กระพริบ แววตาแข็งกร้าวขึ้น ใบหน้าเริ่มแปรเปลี่ยนไป เสมือนมีเงาของหญิงสาวอีกคนที่ซ้อนทับอยู่ภายใน เงานั้นคล้ายกับแก้วตาไม่มีผิด ด้วยความตกใจทำให้เขารีบกระโดดหนีไปหาเพื่อน ไอ้ทิศ มึง งานเข้าแล้วล่ะ นั่นไม่ใช่คุณมิ้ง เขาลนลานบอกเพื่อน พร้อมกับดึงเพื่อนรักให้ลุกขึ้นจากโซฟา อะไรไอ้ภพ ไม่ใช่คุณมิ้ง อาทิตย์ร้องด้วยความตกใจแกมสงสัย เพราะเขายังไม่เห็นใบหน้าของมิ้งที่เปลี่ยนไปตรงๆ ออกจากบ้านเร็วไอ้ทิศ เขาตะลีตะลานบอกเพื่อน พร้อมกับรีบเอากุญแจรถวิ่งแล้วไปทางประตูบ้าน แต่เมื่อไปถึง เขาพยายามจะเปิดประตู แต่พยายามเท่าไหร่ ดึงอย่างไร ประตูบ้านก็ไม่ยอมเปิดให้เขา เป็นอะไรไปวะไอ้ภพ เพื่อนรักถามด้วยความตกใจในท่าทีของเพื่อน บัดนี้เขาเห็นใบหน้าของมิงชัดเจนแล้ว แก้วตา เป็นแก้วตาจริงๆ ประตูเปิดไม่ได้ว่ะ รณภพโวยวาย พร้อมทั้งทุบ ทั้งเตะ เสียงดังโครมครามไปที่ประตู เพื่อหวังว่ามันจะเปิด ทว่าต่อให้เขาทำเช่นไร ประตูก็คงปิดสนิทแข็งแกร่งอยู่เช่นเดิม อาทิตย์เห็นท่าไม่ดี รีบวิ่งไปที่หน้าต่าง หวังว่าจะเปิดออกไปภายนอกบ้านได้ เขาพยายามจะเปิดหน้าต่างบานแล้วบานเล่า ไม่มีบานไหนที่เปิดได้เลย ราวกับถูกล็อกจากด้านนอก ทั้งๆที่ในสภาวะฝนตกหนักเช่นนี้ ใครเล่าจะเล่นพิเรนทร์มาล็อกประตูหน้าต่างจากด้านนอกกัน ถ้าไม่ใช่เป็นสิ่งที่เขาไม่อยากจะนึกถึง ถึงตอนนี้รณภพและอาทิตย์ถูกขังอยู่ในบ้านเช่าของตัวเอง แม้จะมีกุญแจก็ไม่สามารถไขออกไปได้ จะเรียกร้องใครตอนนี้ก็คงไม่มีใครได้ยิน เพราะบ้านข้างๆก็ห่างออกไปมาก แถมฝนยังตกหนัก ฟ้าร้องเป็นระยะระยะ มือถือนั้นเล่าก็ดับสนิทอย่างไม่มีเหตุผลทั้งสามเครื่อง เอาไงดีวะ อาทิตย์กระซิบถามเพื่อนด้วยความตื่นตระหนก เบื้องหน้าของทั้งสองคนนั้นเล่า คือแก้วตาที่สิงอยู่ในร่างของมิง ในตอนนี้แทบจะไม่เหลือเค้าใบหน้าของมิง หากเป็นใบหน้าของแก้วตามาแทนที่ ทั้งสองหนุ่มขนลุกซู่ไปทั้งตัว เย็นวาบตั้งแต่เท้าตลอดหนังศีรษะ ห้องนอน รณภพตะโกนบอก พร้อมกับวิ่งนำไปที่ห้องนอนของเขา ทันทีที่เข้าห้องก็ปิดประตูลงกลอนอย่างแน่นหนา หวังไม่ให้แก้วตาเข้ามาในห้องนี้ได้ แก้วตาจะเข้ามาได้ไหมวะ อาทิตย์ถามด้วยความตื่นตระหนก หวังว่าจะไม่ได้นะ เขาบอกเพื่อนด้วยทีท่าตื่นกลัวลนลานเช่นเดียวกัน รณภพหันไปมองหน้าเพื่อน ก่อนจะตอบว่า หวังว่าจะเข้ามาไม่ได้นะไอทิตย์ เขาบอกก่อนจะยกโต๊ะเครื่องแป้ง เก้าอี้ภายในห้องมาขวางประตูไว้ โดยหวังว่าแก้วตาจะพังประตูเข้ามาไม่ได้ หน้าต่าง อาทิตย์พยายามเปิดหน้าต่างในห้องนอน แต่ไม่ว่าจะทุบกระจกให้แตกหรือพังหน้าต่างก็ไม่เป็นผล กระทั่งเขายกเก้าอี้ทุ่มใส่หน้าต่างบานหนึ่ง แต่ก็ไม่มีทีท่าว่าจะแตกหรือระคายเคืองเลย หากเก้าอี้ตัวนั้นกลับหล่นมาที่พื้นในห้องนอนเช่นเดิม โถ่เว้ย อาทิตย์ตะโกนอย่างหัวเสีย หงุดหงิดที่ทำอะไรไม่ได้ เอาไงดีวะไอ้ภพ อาทิตย์ตกใจหน้าซีด ถามเพื่อนอย่างจนปัญญา ทั้งสองหนุ่มมองสถานการณ์ด้วยความตื่นกลัว เหงื่อแตกท่วมทั้งตัว จะเอายังไงดีเหรอคะ เสียงแก้วตาที่คุ้นเคย ดังก้องอยู่หน้าห้อง ทั้งสองมองหน้ากันไปมา ทันใดนั้น เสียงเคาะประตูห้องนอนของเขาก็ดังขึ้นเบาๆ ก่อนจะดังขึ้นเรื่อยๆ รณภพหันรีหันขวางมองหาไม้เทนนิสของเขาที่อยู่ในห้องนอน ฉวยไว้ในมือสำหรับป้องกันตัว ส่วนอาทิตย์นั้นเล่าก็ค่อยๆถอยหลังห่างจากประตูไปทางหน้าต่างด้วยความหวาดกลัว ฉับพลันไฟในห้องนอนนั้นก็กระพริบถี่ๆอีกครั้ง คราวนี้หางตาของอาทิตย์เหลือบไปเห็นบางสิ่งสะท้อนเข้าทางกระจกหน้าต่างห้องนอน เขาหันไปเห็นร่างโปร่งในชุดสีขาวของแก้วตาลอยอยู่ตรงหน้าต่าง ผมยาวปิดใบหน้ารกรุงรัง ส่วนสีขาวนั้นเปรอะเปื้อนไปด้วยคราบเลือด กลัวเหรอคะอาทิตย์ เสียงนั้นดังมาจากร่างที่ลอยอยู่เหนือพื้นดินด้านนอก กับฝนที่กำลังตกอยู่อย่างหนัก เฮ้ย อาทิตย์ร้องอุทานได้คำเดียว ก็เข่าอ่อนทรุดตัวลงที่พื้นห้องด้วยความหวาดกลัว เพราะไม่เคยเจอผีประจันหน้าเช่นนี้มาก่อน เสียงทุบประตูหยุดลงแล้ว แต่ร่างของแก้วตาที่ปรากฏขึ้น ทำให้ทั้งสองสยองขวัญเพิ่มขึ้นอีก ผมที่หัวลุกตั้งชัน แก้วตา รณภพพูดตะกุกตะกักด้วยความตกใจ ที่รักคะ จะหนีไปไหนล่ะคะ เสียงของแก้วตาก้องกังวานหวานระคนเยือกเย็นอยู่ในโสตประสาทของคนทั้งสอง แก้วตา เสียงของรณภพร้องได้เพียงเท่านั้น ร่างของแก้วตาที่อยู่ด้านนอกหน้าต่างก็หายไป เฮ้ย ไอ้ภพหายไปแล้ว แก้วตาไปแล้วเหรอวะ อาทิตย์ร้องขึ้นอย่างตื่นเต้นปนดีใจ รณภพพยายามมองไปยังทิศทางของหน้าต่างเมื่อครู่ ก็มองไม่เห็นจึงตอบเพื่อนรักไปว่า คงงั้นมั้งไอ้ทิศ ยังไม่ทันสิ้นประโยคของเขา เสียงน้ำหยดแปะแปะบนพื้นห้องนอนก็ดังขึ้น จนทั้งสองมองหน้ากันด้วยความหวาดระแวง เสียงน้ำไอ้ภพ เสียงน้ำมันมาจากไหนวะ อาทิตย์อุทานเป็นห่วงๆของความหวาดกลัว เขาทั้งสองมองรอยหยดน้ำเบื้องหน้าที่อยู่ไม่ไกล พร้อมกับแหงนหน้าขึ้นมองไปยังต้นเหตุของหยดน้ำบนเพดาน สิ่งที่เห็นนั้นกลับทำให้อาทิตย์สั่นไปทั้งตัว แข้งขาอ่อนแรง ทรุดตัวลงกับพื้นห้องอย่างหมดสภาพ รณภพก็มีใบหน้าซีดเผือด หยาดน้ำตาหลั่งไหลออกมาด้วยความหวาดกลัว มีสภาพไม่แตกต่างกัน แก้วตา พี่ขอโทษ รณภพละล่ำละลักพูดออกไปด้วยความกลัว พร้อมกับมือที่พนมไหว้ไปยังวิญญาณของแก้วตา ขอโทษ เรื่องอะไรเหรอคะที่รัก เสียงนั้นดังก้อง พร้อมกับร่างสีขาวเบาบาง ลอยมาใกล้เสียจนใบหน้านั้นติดกับใบหน้าของชายผู้เป็นที่รัก ยิ้มที่แก้วตาพยายามทำให้หวาน กลับดูน่ากลัวในความรู้สึกของรณภพ ร่างกายของเขาอ่อนเปลี้ยทรุดลงด้วยอาการเข่าอ่อน อย่า อย่าทำอะไรพี่เลยนะแก้วตา รณภพขอร้องอย่างหมดสภาพความหล่อเหลา เขารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะตาย ใบหน้าของแก้วตาใกล้ และแววตาที่จ้องมอง พร้อมกับยิ้มให้เขานั้น มันช่างผ่านไปนานเหลือเกิน อาทิตย์เห็นสถานการณ์ไม่สู้ดี สูดลมหายใจต่อสู้กับความกลัว และผีของแก้วตา ก่อนจะรีบไปยกสิ่งของที่ขวางกั้นประตูห้องออก แล้วเปิดออก ก่อนจะฉุดมือเพื่อนรักให้หลุดจากผีแก้วตา แล้วพาวิ่งออกจากนอกห้องนอนไปยังโถงรับแขกโซฟาที่เดิม นี่เขาจะตายแล้วใช่ไหม รณภพคิดด้วยความหวาดกลัว ขณะที่สติกำลังจะหลุดไป มือเขาก็กลับถูกฉุดให้ลุกขึ้น ทั้งลากถูไถพาตัวเขาออกไปจากห้องนอน ทันใดนั้น เขาก็ต้องสะดุดกับบางสิ่งบางอย่างที่พื้น พอก้มมองลงไป ก็เจอร่างของมิงที่นอนสลบอยู่ คุณมิ้ง อาทิตย์ร้องเรียกเสียงดังลั่น เอาไงดีวะกู เขาอุทานกับตัวเองด้วยความตกใจ หันมามองร่างของเพื่อนในอ้อมแขนที่ช่วยลากประคองออกมา จึงตัดสินใจเอารณภพไปนั่งพักตรงโซฟา แล้วเขาจึงรีบวิ่งกลับมาอุ้มร่างของมิ้งไปนอนตรงโซฟาอีกคนหนึ่ง ไอ้ภพ เป็นอะไรไปวะ อาทิตย์เรียกสติของเพื่อนรักด้วยความตกใจเมื่อมองเห็นดวงตาของรณภพนั้นเหม่อลอยไปเบื้องหน้าอย่างไร้จุดหมาย ไอ้ภพ ไอ้ภพ อาทิตย์ใช้มือตบหน้าของเพื่อนเพื่อเรียกสติกลับคืนมา ไอ้ภพ มึงจะยอมแพ้อย่างนี้ไม่ได้นะ เขาพยายามตะโกนบอก ความหวาดกลัวจากการถูกวิญญาณแก้วตาหลอกหลอนนั้น แทบจะทำให้สติของรณภพไม่สมประดี จนกระทั่งเขาได้ยินเสียงเรียกชื่อแว่วมาไกลๆ จึงค่อยๆรู้สึกตัว แล้วมองไปยังเบื้องหน้า จึงค่อยๆเห็นใบหน้าของเพื่อนรักลางๆ ก่อนจะชัดขึ้นเรื่อยๆ ไอ้ภพ เฮ้ย อาทิตย์เห็นทีท่าของเพื่อนดีขึ้น ถึงกับถอนหายใจอย่างโล่งอก ไอ้ทิศกูเป็นอะไรไปวะ เขาถามด้วยความงุนงง มึงก็แค่ ช็อกน่ะ ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้ว อาทิตย์พยายามปลอบเพื่อน รณภพมองไปรอบบ้านด้วยความหวาดระแวง พอกูพามึงออกมาจากห้องนอน กูก็ไม่เห็นแก้วตานะ พวกเราคงรอดแล้วละมั้ง อาทิตย์บอกด้วยความหวาดระแวงพอกัน หากแต่อากาศด้านนอกยังไม่ดีขึ้น ฝนยังตกหนัก ทั้งฟ้าร้อง ไฟในหมู่บ้านดับ จนทั้งสองต้องรวบรวมความกล้า หาเทียนไขและไฟฉาย มาส่องสว่างในยามดึกเช่นนี้ คุณมิงเป็นอะไรนะไอ้ทิศ เขาถามด้วยความสงสัย พร้อมกับมองไปยังร่างของมิงด้วยสายตาเป็นห่วง กูก็ไม่รู้เหมือนกัน เจอตอนที่พามึงออกมาจากห้องนอน นอนสลบอยู่บนพื้น นี่ก็สักพักแล้ว ทำไมยังไม่ฟื้นอีกก็ไม่รู้ อาทิตย์บอกเพื่อนด้วยความเป็นห่วง ทันใดนั้น รณภพก็ลุกขึ้นเดินเข้าไปหามิงที่ยังนอนอยู่บนโซฟา คุณมิงครับ คุณมิง เขาร้องเรียก โดยมีอาทิตย์อยู่ไม่ไกลมากนัก ทำไมคุณมิงยังไม่ตื่นสักทีวะ อาทิตย์พูด คุณมิง คุณมิง ครั้งนี้รณภพตะโกนเสียงดัง พร้อมกับเขย่าตัวมิงเป็นการปลุก ทำให้มิงสะดุ้งเฮือกพรวดพราดลุกจากการนอนหลับ แต่เสียงที่มิงตะโกนออกมากลับร้องดังว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยมิงด้วย หญิงสาวตะโกนร้องขอความช่วยเหลือต่อหน้าชายหนุ่มทั้งสอง แล้วมีทีท่าจะวิ่งกระโจนออกไปจากบ้าน จนทั้งสองต้องช่วยกันฉุดรั้งไว้ ก่อนตะโกนเรียกสติ คุณมิ้งนี่ผมเองนะครับ ภพครับ รณภพตะโกนบอกหญิงสาวตรงหน้า ที่จู่ๆก็ลุกขึ้นมาตะโกน พยายามดิ้นหนีเขาด้วยความหวาดกลัว ร่างนั้นค่อยๆสงบลง ก่อนจะจ้องใบหน้าของผู้ที่อยู่ตรงหน้าชัดเจน ก็เห็นว่าเป็นรณภพ คุณภพ คุณภพคะช่วยด้วยค่ะ ช่วยมิงด้วยนะคะ มิงร้องไห้พร้อมกับโผเข้ากอดรณภพแน่น ร่างบอบบางนั้นสั่นเทาดังลูกนกตกน้ำด้วยความหวาดกลัว เขากอดรัดปลุกปลอบหญิงสาวไว้ในอ้อมอก พร้อมกับลูบที่แผ่นหลังเพื่อปลอบประโลม ไม่เป็นไรแล้วนะครับ ผมอยู่นี่ รณภพกระซิบพูดที่ข้างหูของมิงเบาๆอย่างอ่อนโยน จนกระทั่งความกลัวของหญิงสาวเริ่มจางลง คุณมิง ผมว่าคุณคงจะนอนฝันร้ายใช่ไหมครับเนี่ย อาทิตย์ถามติดตลกเมื่อเห็นร่างของมิงเริ่มสงบลงในอ้อมกอดของรณภพ ค่ะ มิงออกมาจากอ้อมกอดนั้น มิงฝันร้าย แต่ไม่รู้ทำไม ฝันร้ายนั้นมันช่างเหมือนจริงเสียเหลือเกินค่ะคุณอาทิตย์ ใบหน้าซีดเซียวของหญิงสาวบ่งบอกถึงความหวาดกลัวสุดขีด ก่อนค่อยๆนั่งลงบนโซฟา ในขณะที่ยังมีมือของรณภพกุมมือเธอด้วยความเป็นห่วง ว่าแต่ที่นี่ที่ไหนคะ แล้วมิงมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรกัน มิงถามด้วยความตกใจ ก่อนจะหันมามองหน้าชายหนุ่มทั้งสองอย่างขอคำตอบ อ้าว ก็นั่งรถมากับพวกเรายังไงล่ะครับ อาทิตย์เป็นคนตอบ แล้วทำไม มิงถึงถามอย่างนี้ล่ะ รณภพถาม ก็มิงจำได้ครั้งสุดท้าย คือตอนที่นั่งหลับในรถตู้ กำลังจะกลับกรุงเทพนะคะ หลังจากนั้นมิงก็หลับ แล้วก็ตื่นขึ้นมาที่นี่ แล้วที่นี่มันคือที่ไหนล่ะคะ มิงถามด้วยความสงสัยอีกครั้ง ทำให้ชายหนุ่มทั้งสองมองหน้ากันไปมา หมายความว่าอย่างไร คุณมิงบอกว่าจำได้แค่ตอนนั่งรถตู้กลับกรุงเทพเหรอครับ รณภพถึงกับสะดุ้ง ใช่ค่ะ แล้วที่นี่ที่ไหนคะ มิงซักถามพลางมองไปรอบๆ ท่ามกลางความสว่างของแสงเทียน ที่นี่บ้านเช่าผมเองครับ แล้วคุณมิงก็นั่งรถยนต์มากับพวกเราที่นี่ด้วยอาการมีสติครบ แล้วยังคุยเรื่องราวต่างๆมากมาย รณภพอธิบาย หากก็หวนคิดเรื่องราวต่างๆที่คุยกับมิงในรถหรือในบ้าน ทีท่าช่างแตกต่างกับตอนนี้เหลือเกิน หรือว่านั่นจะเป็น รณภพอุทานเบาๆด้วยความตกใจกับสิ่งที่ไม่คาดฝัน กรี๊ด เสียงกรีดร้องของสตรีดังขึ้น อีนางแพทย์สยา เสียงนั้นยังคงตะโกนก้องกรีดร้องออกมา จนทุกคนสะดุ้งด้วยความตื่นตกใจ อีนางแพทย์สยา